สนับสนุนโดยยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่การปฏิบัติภารกิจในการเก็บกู้วัตถุระเบิดตกค้างที่ยิงมาจากทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็มาตกฝั่งไทยแล้วแบบมันไม่ระเบิดอะนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด
ครับ อืม ครับ
EOD นะครับยังคงปฏิบัติภารกิจในการทำลายระเบิดนะฮะอยู่ที่ ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงเนี่ยคุณเนยณชนิดเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปติดตามภารกิจนี้นะครับติดตามกับคุณเนยครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเรายังคงเกาะติดภารกิจการเก็บกู้ระเบิดในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะคะจุดนี้คือเป็นพื้นที่บ้านโคกแสลงค่ะในพื้นที่ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะชุดปฏิบัติการ EOD ของตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรร่วมกับชุดตชดสองหนึ่งนะคะเข้าร่วมภารกิจเก็บกู้ด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเริ่มภารกิจได้เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงชุดปฏิบัติการเขาให้ข้อมูลกันหน่อยค่ะว่าจุดนี้พบอะไรยังไงบ้างค่ะ
ก็ได้รับแจ้งจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เจอพบ ลูกกระสุน พี จี เจ็ด ในป่าในสวนอ้อย
ครับ
ก็เลยก็ต้องมาทำลายกัน
อืม
ครับ
จุดนี้ใกล้เคียงกับแนวชายแดนระยะทางประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับผู้กองค่ะ
ประมาณสองกิโลครับ ก็เป็นเป็นจรวด ขนาด เล็กนะครับเพื่อใช้เป็นการเป็นอาวุธต่อสู้รถถัง จุดประสงค์คือยิงทำลายรถถัง
ครับ
ยิงเจาะเจาะเกราะว่างั้นเถอะเจาะเกราะอ่ะเจาะเกราะรถถัง
ครับ
ก็มันจะมีแรงบาสนะครับแรงกระจายแรงแรงอัดจากไอ้กระสุนระเบิดมันก็จะ
ครับ
อืมรัศมีก็ประมาณแปดเมตรก็อยู่อยู่ในรัศมีก็จะเป็นหูอื้อหรือถูกสะเก็ดถูกอะไรที่เป็นเศษเศษของไอ้ลูกจรวดบ้างถ้าสันนิษฐานก็เป็นการยิงข่มขู่ยิงแบบให้แบบให้เกิดอันตรายถ้าตกใส่ใครมันก็ได้รับอันตรายบาดเจ็บเหมือนกันตายได้ ครับ
กระทั่งเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการในจุดแรกคือป่าอ้อยบ้านโคกแสลงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์โดยได้ประกาศให้ทุกคนหลบระเบิดเข้าที่กำบังก่อนนับถอยหลังให้สัญญาณและเริ่มภารกิจทันที
ระเบิดเข้าที่กระบัง จุดระเบิดเข้าที่กระบัง จุดระเบิดเข้าที่กระบัง สามสองหนึ่ง
นี่เป็นวินาทีการทำลายระเบิดในจุดแรก พบว่าขณะที่เจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกลางป่าอ้อย หลังจากจบภารกิจเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหลุมระเบิดอีกครั้ง เพื่อยืนยันว่าระเบิดได้ทำงานสมบูรณ์ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่มาอีกหนึ่งจุดเป็นจุดที่สอง ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันกับจุดแรกห่างกันเพียงประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างป่าอ้อยและป่ายูคาของชาวบ้านในพื้นที่บ้านโคกแสลงเช่นเดียวกัน ซึ่งจุดดังกล่าวพบจรวดชนิด พี จี เจ็ด ตกค้างอยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกับจุดแรก เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการเดิมก่อนให้สัญญาณนับถอยหลังและเริ่มปฏิบัติภารกิจการทำลายทันที จากนั้นเมื่อกระบวนการทำลายเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบอีกครั้งและยืนยันว่าระเบิดทำงานสมบูรณ์แล้ว โดยพบเศษซากของจรวดส่วนหัวและส่วนหางกระจัดกระจายใกล้เคียงจุดที่ทำลายค่ะ
จุดระเบิดเข้าที่กระบัง จุดระเบิดเข้าที่กระบัง สามสองหนึ่งจุดระเบิด
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าของเนยนะคะ ก็คือหลุมระเบิดหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขาทำลายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขณะนี้ก็ระเบิดทำงานสมบูรณ์แล้วเป็นที่ยืนยันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะภารกิจของเจ้าหน้าที่ชุด EOD ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรและตชดยี่สิบเอ็ดนะคะ เขาได้ทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดสองจุดด้วยกัน ซึ่งทั้งสองจุดเนี่ยเป็นระเบิดชนิด พี จี เจ็ด ที่ถูกยิงมาจากเครื่องยิง อาร์ พี จี เจ็ด นะคะ ก็ทำลายเจาะเกราะรถถังโดยเฉพาะ นี่เป็นสองจุดที่เกิดขึ้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะแม้ว่าสถานการณ์ชายแดนจะเริ่มคลี่คลายลงแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิด เขายังคงอยู่ในพื้นที่และปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง จักรพัฒน์ป้องทัพไทยและวิชาญแก้วดวงถ่ายภาพณัชนิเทียนน้อยรายงาน
เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องความทุกข์ของชาวบ้านนะที่อยู่แถวชายแดนเนี่ยที่ต้องเสี่ยงกับภัยระเบิดที่มันยังไม่ทำงานนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
EOD ตชดเขาก็สำรวจดูแล้วก็ยังคงทำลายระเบิดอยู่ทุกวันนะฮะ
อืม
ระเบิดที่มันตกค้างเนี่ยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงก็ส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามานะครับที่เพจบรรจงชงข่าวคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ